สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลยนะครับผม ก็ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับแก้วด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Free Fire นะคะ มีอะไรจะเข้ามาบ้างนะทุกคน นี่เลยครับผม สิ่งแรกที่จะมานั่นคือ skin ปืนของ เอ็ม พี ไฟว์ นะคะผม นี่เป็น skin ปืนน้องกระต่ายน้อยบินกับแครอทนะคะ เวลาถือก็จะเป็นแบบนี้เลย คือน่ารักมุ้งมิ้งมากๆ คือน่ารักจริงๆนะคะ แล้วก็อัตราของเขานะผม อัตราในการยิงบวกสอง ความเร็ว reload บวกหนึ่ง แล้วก็ความแม่นยำลดลงนะคะ แล้วก็ต่อมามีปืนแล้วต้องมีชุด แล้วบอกเลยว่าชุดกระต่ายน้อยชุดนี้คือน่ารักและใส่ได้ทั้งชายและหญิงทุกคน โอ๊ย ดีต่อใจอะไรขนาดนี้รอเลยนะครับ ชายหญิงใส่ด้วยกันได้นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ และก็ Ice Wall นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบกระต่ายผสมกับมังกรไหม มังกรตุ้งแช่ทุกคน นี่น่ารักมากๆเลยนะคะผม ใครที่รอนะ บอกเลยว่าห้ามพลาด และก็อันนี้เป็นสกายบอร์ดป่ะนี่ อันนี้คืออะไรทุกคน ดึงๆน่ากินจัง Candy Bun อ๋อ กล่องศพเหรอ อ๋อ นี่น่าจะเป็นกล่องศพทุกคน โอ๊ย บอกเลยว่า ต้องจัดทุกอันแล้วแหละ คือน่ารักเกินเบอร์อะไรขนาดนี้ อันนี้คือของที่จะเข้าในกิจกรรม Free Fire เร็วๆนี้นะคะผม ก็ใครอยากรู้ว่ามาแบบไหน แล้วก็สุ่มยังไง หรือต้องทำยังไงบ้าง รอติดตามคลิปต่อๆไปได้เลย สำหรับวันนี้นี่แก้วเองขอตัวก่อนนะครับ